สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Code Channel นะครับช่องหมอแมนพลังเลขก็อยู่กับผมหมอแมนพลังเลขเช่นเคยนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่องนี้ในดวงรายเดือนนะครับจะมีครบทั้ง 12 ราศีเลยนะครับก่อนอื่นนะครับถ้าหากท่านเข้ามาแล้วแล้วยังไม่เคยกดติดตามช่องหมอแมนนะครับหมอแมนก็ขอเชิญชวนให้ท่านกดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับและหากท่านไม่อยากพลาดข่าวสารเรื่องของตัวเลขนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขนำโชคในวันที่ 1 วันที่ 16 นะครับหรือแม้กระทั่งเลขเบอร์มือถือนะครับเบอร์มงคลต่างๆหรือแม้กระทั่งเลขเด่นประจำวันนะครับที่มีมาเสิร์ฟให้นะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามไว้ในแฟนเพจ Facebook นะครับชื่อว่า The Magic Code นะครับชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับแล้วก็หากใครที่ชื่นชอบเรื่องของตัวเลขนะครับสามารถเข้าไปในกลุ่มได้นะครับก็เป็นกลุ่ม LINE นะเป็นกลุ่มส่วนตัวนะครับเข้าไปพูดคุยกันก็จะมีตัวเลขของสลากต่างๆทุกวันนะครับนำมาเสิร์ฟให้เข้าไปพูดคุยเข้าไปเป็นกัลยาณมิตรกันนะครับและสำหรับใครที่ต้องการตรวจดวงส่วนตัวนะครับแบบมีค่าครูนะครับก็สามารถติดต่อเข้าไปทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับสอบถามคิวกันก่อนนะครับเพราะว่าคิวของหมอแมนนั้นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับถ้าเกิดว่านัดกันแล้วอาจจะมีนัดล่วงหน้า2วันนะ3วันก็มีนะครับก็ลองติดต่อสอบถามเข้าไปนะครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับเราอยู่ที่ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนั่นเองนะครับราศีปูนะฮะกรกฎเนี่ยนะครับคือผู้ที่เกิดระหว่าง15กรกฎาคมถึง16สิงหาคมนะครับหรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วได้ลัคนากรกฎนะครับ <laughs> วันที่เนี่ยจำไม่เคยได้สักทีนะครับ <laughs> ขนาดดูมาหลายปีแล้วนะฮะแต่ไม่เคยคิดจะจำเลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะดูเน้นลัคนาเนาะแต่ก็อย่าลืมนะครับ คลิปนี้นะดูได้ทั้งราศีกรกฎเป็นราศีเกิดแล้วก็ลัคนาราศีกรกฎก็ดูได้เหมือนกันนะครับ ในเดือนตุลาคมปี63นี้นะครับกรกฎเป็นอย่างไรนะชาวราศีกรกฎ เด่นๆเลยที่เห็นเนี่ยมีเกณฑ์เดินทางอันดับแรกเลยนะครับมีเกณฑ์เดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไกลเดินทางใกล้นะไปต่างจังหวัดนะกับภูมิลำเนาไปต่างถิ่นต่างแดนนะครับมีโอกาสเดินทางทั้งหมดนะครับแล้วก็ด้านการงานนะด้านการงานเนี่ยก่อนหน้านี้ผมคิดว่ามันน่าจะมีความวุ่นวายยุ่งยากอยู่เหมือนกันนะครับคุณอาจจะชงเช้งหงุดหงิดกับเพื่อนร่วมงานนะหรือว่าจะมีปัญหาที่ต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานอาจจะมีปัญหาเข้ามาแบบฉุกละหุกปัจจุบันทันด่วนทำให้คุณต้องรีบเร่งในการตัดสินใจ นะครับค่อนข้างจะมีความวิตกกังวลเข้ามาพอสมควรโดยเฉพาะตั้งแต่ในช่วงปลายเดือนกันยายนนะครับตั้งแต่29 กันยายนแล้วนะครับดาวพระเกตเนี่ยเข้ามาเล็งนะเข้ามาเล็งดวงชะตาแล้วพระเกตคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณมีโอกาสที่จะไปวัดไปวาคุณมีโอกาสที่จะไปร่วมพิธีทางศาสนาหรือแม้กระทั่ง ไปในกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับเรื่อง ของพระของเจ้านะครับ กิจกรรมที่เกิดในวัดอะไรแบบนี้นะครับหรือกิจกรรมที่เกิดจากสถานที่ที่มี ร่างองค์ทรงเทพนะครับเกี่ยวกับจิตวิญญาณอะไรพวกนี้นะครับซึ่งแล้วแต่เนาะหลากหลายนะครับ พระเกศเนี่ยก็คือดาวแห่งจิตวิญญาณ นะครับ เรื่องการงานเนี่ยหมอแมนมองว่ามันก็ยังมีลักษณะของมีปัญหานะครับแต่ก็ยังสามารถที่จะแก้ไปได้ ยังสามารถที่จะแก้ไขผ่านพ้นไปได้ในเรื่องของการงานนะครับ ในเรื่องการเงินนะหมอแมนก็ยังมองว่าดีอยู่นะครับยังไม่ได้เสียหายนะคือใครที่ติดขัดเนี่ยก็จะยังพอที่จะมีคนช่วยเหลืออยู่นะครับดาวพระราหูเข้าสู่เรือนลาภะพระราหูเองเนี่ยในความหมายเนี่ยมันแปลได้หลายอย่างนะครับพระราหูยังแปลว่าเส้นสายด้วยนะครับยังแปลว่า ผู้อุปถัมภ์ก็แปลได้ นะครับแต่อย่างที่น่าจะเคยบอกไปแล้วว่าคนที่มาช่วยเหลืออุปถัมภ์เราบางทีต้องดูให้ดีว่าบางทีเนี่ยเขาไม่ได้ช่วยแบบว่า ช่วยโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่อาจจะช่วยแล้วอาจจะมีหวังสิ่งตอบแทนเล็กๆนะครับหรือหวังในการแลกเปลี่ยน นะครับ ถ้าในแง่ของการทำการค้าการขายก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าการทำการค้าการขายเนี่ยมันย่อมมีการแลกเปลี่ยนกันใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นไม่ใช่ลูกค้าเราเป็นคนที่แบบรู้จักกันอะไรเงี้ยยื่นมือเข้ามาช่วยเนี่ยต้องดูให้ดีนะว่าเขาต้องการมาช่วยแบบบริสุทธิ์ใจหรือต้องการมาช่วยแล้วต้องการ อะไรแลกเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ เรื่องการเงินผมมองว่ายังไปได้ดีอยู่นะครับยังไปได้ดีอยู่นะครับดาวศุกร์เองก็โคจรนะครับอยู่ในเรือนการเงินในวันที่24 ตุลาคมก็โคจรเป็น3กรกฎาคมได้ปทุมเกณฑ์นะครับมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภด้วยนะ ในช่วงปลายเดือนนะครับอาจจะบอกปลายเดือนก็ไม่ถูกก็ต้องว่ากันไปถึงช่วงวันที่1พฤศจิกายนเลยนะครับว่าดาวโชคลาภไง เป็นปทุมเกณฑ์นะย้ายวันที่24 ตุลาคมแสดงว่างวดวันที่1พฤศจิกา ชาวกรกฎมีลุ้นเลยนะครับ อันนี้ด้านการงานการเงินนะครับความรัก ความรักเนี่ยคือจุดที่ หมอแมนอยากจะให้ประคับประคองนิดนึงนะครับช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจกันบางทีก็มีเรื่องราวที่มันแบบว่า คิดกันคนละอย่างนะครับในเรื่องของทัศนคตินะครับอุดมการณ์อุดมคติเนี่ยอาจจะมีความแตกต่าง จนทำให้มันเกิดความหงุดหงิดนะครับเกิดความ มันขุ่นข้องหมองใจกันนะครับคุยไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับคุยกันคำหนึ่งทะเลาะกันคำหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังนิดหนึ่งนะครับดาวคู่ครองคุณยังเป็นอริอยู่นะเพราะฉะนั้นยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เริ่มโคจรเดินหน้าแล้วด้วยเมื่อวันที่17เนี่ยอะไรที่ เป็นเรื่องเก่าๆที่ผ่านมานานแล้วก็ไม่ต้องรื้อฟื้นเนาะ สำหรับใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ ดาวเสาร์เนี่ยแปลว่าความเก่าบางทีเนี่ยอริเนี่ยแปลว่าอุปสรรคนะครับอุปสรรคหรือว่าปัญหา เรื่องเก่าๆบางทีมันจะมาทำร้ายคุณนะครับเพราะฉะนั้นก็ทั้งตัวคุณเองนะครับก็พยายามไม่ต้องฟื้นฝอยหาตะเข็บนะครับทั้งแฟนของคุณด้วยบางทีก็บอกเขาว่าไม่ต้องพูดเรื่องเก่ามันจะทำให้ทะเลาะกันได้นะครับ เกณฑ์ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับบางทีอาจจะมีการติดขัดหรือว่าขัดแย้งกันหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วยนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านคุณต้องดูแลให้ดีนะครับรวมไปถึงเจ้านายในองค์กรด้วยบางทีเนี่ยคุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยเพราะเขาอ่ะหรือบางทีเนี่ยไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ เจ้านายอาจจะเพ่งเล็งเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับก็เดี๋ยวรอวันที่14พฤศจิกายนนะครับเดี๋ยวดาวสุภะดาวพฤหัสเนี่ยก็จะมาเล็งรักตอนนั้นก็ดวงก็จะดีขึ้นกว่านี้นะครับ เรื่องของสุขภาพนะครับดาวพระราหูเจ้าเรือนมรณะมาสู่ในเรือนลาภะนะครับสำหรับทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะครับมันตรวจสุขภาพเรื่องของระบบสืบพันธุ์นะครับเรื่องของไตนิ่วกระเพาะปัสสาวะนะครับเรื่องของ สิ่งแปลกปลอมก้อนเนื้อมะเร็งนะครับพูดกันเนี่ยไม่ได้พูดให้กลัวแต่ว่าพูดให้ ป้องกันเอาไว้นะครับป้องกันเอาไว้ลองไปเช็คลองไปตรวจลองไปอะไรดูสักหน่อยไม่ได้เรื่องเสียหายนะครับถ้าเกิดเรามีความผิดปกติจริงถ้าเรารู้เร็วเราก็สามารถที่จะ ป้องกันก็ไม่ได้แก้ไขได้เร็วเอางี้ดีกว่านะครับถ้าไปตรวจแล้วโอเคไม่มีก็ดีนะครับช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพนิดนึงนะครับพระราหูหมายถึงสุขภาพด้วยนะครับบางทีอาจจะทำงานเยอะทำงานหนักนะครับ ราศีกรกฎในเรื่องโชคลาภนะครับในวันที่16นะตุลาคมนะครับซึ่งวันนั้นตรงกับวันศุกร์นะตรงกับวันศุกร์นะครับ จริงๆหมอแมนแอบเสียดายนิดหนึ่งนะแอบเสียดายนิดหนึ่งเพราะว่าดาวโชคลาภนี่คือดาวศุกร์ วันที่16ตุลาคมเนี่ยดาวศุกร์อยู่ในเรือนการเงินนะฮะถามว่าเสียหายไหมไม่ได้เสียหายหรอกแต่ถามว่ามันโดดเด่นมากไหมก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับยังไม่เท่าไหร่นะก็พอมีถือว่าพอมีนะครับถือว่าพอมี มีโอกาสที่จะได้โชคเนี่ยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ ขอให้คุณไปกราบไหว้ กราบสักการะนะครับหรือว่าจะบูชาอะไรก็ตามแต่เอาที่ตามที่คุณสบายใจนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะครับว่า ดาวพระอังคารเนี่ยจะเข้าสู่ตำแหน่งสุภะซึ่งแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ดาวพระเกตเนี่ยมันเล็งลัคนาพระเกตหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับส่วนดาวโชคลาภของคุณเนี่ยมีพระราหูสถิตอยู่ในเรือนโชคลาภมีดาวพระราหูสถิตอยู่พระราหูเองนะถ้าในเรื่องของร่างองค์ทรงเทพเราก็มองเป็นเทพนะครับมองเป็นเทพมองเป็นเทวดานะครับพระราหูใครอยู่ใกล้จังหวัดนครปฐมเนี่ยก็ไปที่วัดศรีสะทองได้นะครับก็กราบไหว้บูชาขอโชคขอลาภไปนะครับไปอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยนะก็ขอโชคขอลาภไปเลยนะครับดาวโชคลาภคุณอยู่ในเรือนการเงินก็มีโอกาสที่จะได้เงินมาแบบฟุกๆแบบโชคลาภอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่ามีเกณฑ์นะถือว่ามีเกณฑ์อย่างนี้ดีกว่าถือว่ามีเกณฑ์ถือว่าก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ แต่วันที่1พฤศจิกาเนี่ย สวยกว่านี้อีกนะฮะ <laughs> กระซิบกันบอกกันล่วงหน้านะฮะสวยกว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวไว้วันนั้นเรามาแตกแจกแจงกันนะครับ ในส่วนเกณฑ์ ตัวเลขนะครับเลขนำโชคของชาวราศีกรกฎนะครับมี3หมายเลขนะครับก็คือ289นะครับ289นะฮะสีนำโชคได้แก่สีขาวนะครับแล้วก็สีเทาดำนะขาวกับเทาดำ2สีเท่านั้นนะครับ ก็ขอให้คุณโชคดีก็แล้วกันเอาละครับวันนี้ครบถ้วนนะครับนะหากท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมกลับมาพบกับหมอแมนได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับนะวันนี้ขอให้ท่านโชคดีมีเงินใช้เฮงๆรวยๆนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ